สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องเราอีกแล้ว นะคะ วันนี้เราจะมาแจ้งกิจกรรมใหม่เกม Free Fire นะคะทุกคนก่อนที่จะไปดูก็ฝากกดไลค์ แชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ก็ ดูกันเลย กิจกรรมของเกม Free Fire นะคะ ก็จะมีกิจกรรมใหม่และกิจกรรมเก่า กิจกรรมใหม่ก็มี พวกชุดนะคะลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วันแรกเท่านั้นนะ อันนี้เลย เนี่ย คือหกเพชรไม่แต่ได้อันนี้ กางเกงช้างนะทุกคน เพชรไม่พอไม่เป็นไร นี่นะคะทุกคนก็เป็นเสื้อบอลเราบอกต่อด้วย และอันนี้คือกำเนิดนักล่าแสงเงา นี่นะคะทุกคน อันนี้รับไอวอลอันนี้แบบ เติมขั้นต่ำ ได้ลดเลยเหรอ นี่คือกิจกรรมต่างๆนะ แต่อันนี้เป็นกิจกรรมใหม่ทั้งหมด แจก skin ปืนลั่นๆเลยทุกคนดูดิ มีสี่วีสี่ ด้วยนะ เล่นสี่วีสี่ไม่ต้องกว่าอย่างลดนี่นะทุกคนเนี่ย แล้วก็มีอันนี้เนี่ย อันนี้คือพัฒนา รับชุด level up อืม level up up ยาก อันนี้มีอยู่แล้วนี่ เขาเอากลับมาแจกอีกนะคะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นหมาป่าเดียวดายกัน แบบตรงแบบเดิม ชื่อ นะคะทุกคน แต่เหมือนสี่สี่จะรีแรงแล้วนะ ก็เล่นสี่สี่แทนแล้วกัน จะดันสี่สี่ให้ขึ้นสักทีไม่นานๆนะคะทุกคน ตอนนี้คือเข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังกดเข้านะคะ มาทุกคน ชื่อ ชื่อ ก็คือมา จะไม่อยากจะ ช่วงนี้ตัดคลิปนะครับทุกคน เวลาว่างเยอะเพราะว่ามีพื้นที่ด้วย